สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอกำลังจะพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดพังงาค่ะ เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปที่อำเภอคุระบุรีเนาะ โอจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นั่นเองค่ะ โอเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ว่าหมู่เกาะสุรินทร์ที่นี่มีอะไรดังบ้าง ก็จะเป็นปะการังน้ำตื้นขนาดใหญ่ค่ะ เป็นแหล่งรวมระบบนิเวศสัตว์มากมาย และอยากจะบอกว่าที่คนรู้จักกันมากที่สุดนั่นก็คือชาวบ้านมอแกนค่ะ เป็นชุมชนที่อยู่กลางทะเลหรือเขาเรียกว่ายิปซีแห่งท้องทะเลค่ะ ตอนนี้นะคะโอก็มาติดต่อบริษัททัวร์ที่โอจองไว้แล้ว นั่นก็คือซาบีนาทัวร์ค่ะ เพื่อนๆจะต้องจองทัวร์นะคะ ไม่ฉะนั้นเราก็ไม่สามารถเดินทางไปเองได้ ทัวร์ที่นี่นะคะจะมีหลายบริษัท แต่ที่โอเลือกที่นี่เนาะ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ท่าเรือแล้วก็ดูแลบริการดีมากๆ ส่วนเรื่องราคานะคะ โออยากให้เพื่อนๆทักไปถามที่เพจซาบีนาทัวร์ดีกว่าเนาะ เพราะแต่ละช่วงเวลาคือราคาไม่เท่ากันนะคะ เขาจะมี high season เนาะ แต่โอมาช่วงแบบใกล้ปิดเกาะแล้ว ราคาก็จะอยู่ที่คนละ 1,700 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีชากาแฟให้เราบริการตัวเองเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น Front Office เนาะที่เราสามารถเดินเข้ามาติดต่อแล้วก็มาดูข้อมูลเบื้องต้นได้ เดี๋ยวโอจะมาแจ้งบนเรืออีกรอบหนึ่งนะคะ และอยากจะบอกว่าที่นี่เขามีขายทุกอย่างเลย แล้วก็มีให้เช่าอุปกรณ์ดำน้ำด้วย เผื่อใครไม่ได้พกมาเนาะ ตอนนี้โออยู่ที่ท่าเรือแล้วค่ะ กำลังรอพี่ๆสตาฟอธิบายข้อมูลคร่าวๆให้เราฟัง เท่าที่โอได้ฟังมานะคะ ก็คือหมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยจะประกอบไปด้วย 5 เกาะค่ะ ก็จะเป็นสุรินทร์เหนือ สุรินทร์ใต้ เกาะไข่ เกาะกลาง แล้วก็เกาะลีค่ะ ส่วนที่เราจะไปพักกันนั่นก็คืออยู่ระหว่างเกาะสุรินทร์เหนือกับเกาะสุรินทร์ใต้ หรือที่เขาเรียกว่าอ่าวช่องขาดค่ะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นเรือและทุกคนต้องใส่ชูชีพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต้องใส่หมดเลยค่ะ และเขาก็จะมีบริการน้ำดื่มบนเรือด้วย ถ้าใครเมาเรือโอแนะนำให้ทานยาไปเลยนะคะ เพราะใช้เวลาในการเดินทางคือ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านหมู่เกาะสุรินทร์ใต้มาแล้วเนาะ เป็นที่ตั้งของชาวมอแกนนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คืออ่าวช่องขาดค่ะ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างหมู่เกาะสุรินทร์ใต้กับหมู่เกาะสุรินทร์เหนือนั่นเองค่ะ โออยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าหมู่เกาะสุรินทร์ไม่ใช่ว่าจะมากันง่ายๆ เพราะเขาไม่ได้เปิดเกาะตลอดทั้งปีนะคะ จะมีช่วงปิดเกาะและเปิดเกาะ ซึ่งจะเปิดตั้งแต่ 1 พฤศจิกาค่ะ ถึง 30 เมษา แต่โชคดีของโอมากๆเลยที่เดือนพฤษภามรสุมยังไม่เข้า เขาจึงยังไม่ปิดเกาะค่ะ ตอนนี้นะคะโอก็ขึ้นฝั่งมาแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะว่าเรือชาวบ้านตรงนี้คือไว้ทำอะไรนะคะ จะเป็นเรือนำเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่จะพาเราไปดำน้ำดูปะการัง และก็ถ้าใครอยากเยี่ยมชมชาวบ้านมอร์แกน ก็จะพาไปที่เกาะที่ชาวบ้านอยู่ค่ะ อยากจะบอกนะคะว่าคนขับเรือที่นี่เป็นชาวมอร์แกนเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เป็นการส่งเสริมอาชีพที่ทางอุทยานเขาจัดสรรให้ค่ะ มาถึงแล้วเราก็ต้องมาเช็คอินที่ป้ายก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อจะไปรับกุญแจห้อง แต่บอกก่อนนะว่าเรายังไม่สามารถเข้าพักได้ เพราะเขาจะให้เราเข้าอีกทีคือช่วงบ่ายโมงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่ 10 โมงครึ่งเท่านั้นค่ะ เพราะเราขึ้นเรือมาตั้งแต่ 9 โมงเนาะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ เขามีเวลาเปิดปิดไฟด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้ไฟได้ตลอดเวลาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะ สามารถมาสั่งเครื่องดื่มได้ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าหาดค่ะ ซึ่งเขาไม่ให้ลงไปเล่นน้ำ เนื่องจากเป็นกระแสน้ำเลียบฝั่งนะคะ หมุนเวียนรวดเร็วและแรงมากๆ เพราะฉะนั้นจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวโอจะพาสำรวจเกาะนะคะ ตรงซ้ายมือของโอเป็นร้านอาหารนะ จะเปิดเป็นเวลาค่ะ 3 เวลา นั่นก็คือ 7 โมงครึ่งถึง 9 โมง เที่ยงถึงบ่าย 2 แล้วก็ 6 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะ ที่นี่นะคะเขายังใช้ระบบปั่นไฟอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีไฟให้เราได้ใช้ตลอดเวลานะ แล้วจะบอกว่าบนเกาะนี้นะคะ ยังมีสัตว์อยู่เยอะมากๆนะคะ ที่เราอาจจะพบเห็นได้จริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักอยู่ใกล้หาดเลยค่ะ ชื่อว่าบ้านละกำหวานค่ะ หรือใครสนใจอยากกางเต็นท์บริเวณหน้าหาดก็ได้นะคะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่ด้านหลังเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหาดที่นักท่องเที่ยวสามารถลงไปเล่นน้ำแล้วก็ดำดูปะการังน้ำตื้นได้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยค่ะ หรือคนที่ยังไม่เคยดำน้ำ ก็เดี๋ยวโอจะพาไปดูห้องพักนะคะ โอพักก็คือบ้านสินสมุทรค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดลานกางเต็นท์ที่โอบอกเนาะ บ้านสินสมุทรนะคะ ก็จะมีจำนวนหลายหลังเลยค่ะ จะมีทั้งสูงต่ำ อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลย แต่โอนะคะจะอยู่หลังสุดท้ายเลยค่ะ เพราะอะไรที่โอจะเลือกอยู่หลังสุดท้าย เดี๋ยวมาเฉลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเตียง2เตียงเลยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะใหญ่1โต๊ะไว้ให้เราวางสัมภาระ อันนี้โอเช่ากระติกมาด้วยนะคะ เพราะบ้านโอติดกินน้ำเย็นกันมากๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำนะคะก็ค่อนข้างที่จะสะอาดค่ะ แล้วก็มีทิชชู่ม้วนใหญ่ไว้ให้บริการด้วย เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆมาดูวิวนะคะ นี่คือเหตุผลที่โอต้องจองห้องสุดท้ายค่ะ เพราะวิวตรงนี้นะคะจะสวยมากๆ เพื่อนๆสามารถมองอ่าวช่องขาดตรงนี้นะคะ เป็นแบบ 180 องศาได้เลยค่ะ ตื่นเช้ามารับบรรยากาศฟินสุดๆเลยค่ะ ก็โอเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะพาน้องๆมาเล่นน้ำกัน ตรงบริเวณนี้นะคะ ถ้ามาช่วงเที่ยงหรือบ่ายเนี่ย จะบอกว่าน้ำใสมากๆเลยค่ะ และเราสามารถเดินลงไปแบบลึกได้เลยนะคะ เพราะน้ำเขาคือลดระดับไปเยอะ และอีกอย่างคือน้ำนี่ใสเห็นตัวปลาเลยค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ที่ใครอยากสัมผัสปลาแบบใกล้ชิด แต่เตือนนะคะว่าอย่าไปจับเขานะ แค่ดำดูแบบใกล้ชิดก็พอค่ะ นี่โอยังดำอยู่ตรงบริเวณหน้าหาดอยู่เลยนะคะ ไม่นึกว่าปลาจะเยอะแล้วก็มีปะการังให้เราได้ดูกันด้วย โอบอกเลยนะคะว่าเหมาะสำหรับเด็กๆที่ยังไม่เคยฝึกดำน้ำ แล้วก็ผู้ใหญ่บางคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถมาว่ายได้นะคะ ก็นี่เป็นการเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะของจริงโอจะพาไปวันพรุ่งนี้ค่ะ โอจองเรือไว้ช่วงประมาณ 9 โมงเช้า เรือที่นี่นะคะจะมีพาไปดำดูปะการัง แล้วก็พาไปเยี่ยมชมหมู่บ้านมอร์แกนค่ะ เขาจะมีแค่2รอบเท่านั้น นั่นก็คือ 9 โมงเช้า แล้วก็ตอนบ่ายโมงค่ะ เพื่อนๆสามารถจอยทริปไปได้นะคะ ก็จะตกคนละ 200 ถึง 300 บาทค่ะ เขาก็จะพาไปดำดูปะการังนะคะ แต่ละจุด แล้วก็จะมีจุดไฮไลท์ที่โอบอกเนาะ ส่วนถ้าใครอยากจะเหมาลำไปเลยนะคะ ก็จะลำละ 2,000 บาทค่ะ ก็จะเลือกจุดได้เลยว่าใครอยากไปตรงไหนเนาะ หอยเม่นก็มีนะคะ เพื่อนๆก็ระวังด้วยนะ ดูสิคะ น้องน้ำฟ้าค่อนข้างที่จะ enjoy มากเลยค่ะ นี่เป็นการดำน้ำดูปะการังครั้งแรกของเขาเลยนะคะ เล่นกันจนเพลินจนพระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ระหว่างรอพระอาทิตย์ตกดิน มาเดินเล่นตรงหน้าหาดกันดีกว่า ตรงบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวโอจะพามาดูตอนเช้าด้วย ว่าเวลาน้ำขึ้นนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลย เขาก็จะมีป้ายเตือนแบบนี้นะคะ ไม่ให้ลงไปว่ายน้ำนะ ส่วนทางซ้ายมือโอนะคะ ก็จะเป็นอ่าวช่องขาดค่ะ ซึ่งตรงบริเวณนี้จะคล้ายๆทะเลแหวกค่ะ ถ้าน้ำลดระดับลงไปเยอะนะคะ สามารถเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยค่ะ ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารมื้อเย็นกัน ก็ระหว่างที่โอทานอาหารอยู่ค่ะ ก็เจอเจ้าตัวนี้นะคะ โอไม่มั่นใจว่าเรียกว่าอะไรนะ ก็ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะคะ ก็อย่างที่โอบอกค่ะว่าจะเจอสัตว์ธรรมชาติแบบนี้เป็นเรื่องปกติ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกๆคนนะคะ ขอเปิดภาพบรรยากาศตอนเช้าด้วยภาพสวยๆแบบที่โอเคยบอกเพื่อนๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ โอกำลังจะพาเพื่อนๆไปสำรวจตรงอ่าวช่องขาดค่ะ ที่โอพามาตอนเย็นเนาะว่าน้ำลดลงไปเราก็จะเห็นทราย แต่ถ้าเวลาน้ำขึ้นมาก็คือขึ้นมาถึงก้อนหินตรงนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวโอจะไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่เรือตอน 9 โมงนะ ตอนนี้เรือกำลังออกจากฝั่งแล้วค่ะ โอเป็นแบบเหมาลำนะคะ ราคา 2,000 บาท ซึ่งราคาเนี้ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปแวะที่ไหนนะคะ หรือจุดดำน้ำตรงไหน ใช้เวลานานเท่าไหร่ก็คือแจ้งเขาได้เลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ชุมชนชาวมอร์แกนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ ก็ถึงแล้ว ด้วยบรรยากาศนี่ก็คือเพลินมากๆเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านมอแกน ซึ่งโอบอกก่อนนะว่าถ้าใครมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมากันนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่หมู่เกาะสุรินทร์เนาะ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเลยค่ะ ที่ทุกคนจะต้องมา แล้วการเป็นอยู่ของเขาเราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะ แล้วเขาก็จะมีของที่ระลึกขายค่ะมากมายเลย เป็นของแฮนด์เมดค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังจะพาโอขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ใครมาแล้วก็ต้องขึ้นไปถ่ายรูปเนาะ นี่คือวิวที่โออยากจะพาเพื่อนๆขึ้นมาดูค่ะ สวยไหมเอ่ย ก็หลังจากชมวิวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปสำรวจหมู่บ้านกันค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าทั้งหมู่บ้านนี่แมวเยอะมากๆเลย ถ้าเดินไปไหนก็เล่นได้ค่ะ เพราะน้องไม่ได้ดุเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางขวา ซึ่งเขาก็จะมีร้านขายของนะคะ ขายของฝาก ซึ่งเหมือนชาวบ้านเขาทำเองค่ะ งานแฮนด์เมด เป็นการเก็บหินนะคะ มาร้อยเป็นสร้อย เป็นข้อมือ หรือบางเจ้านะคะ ก็เป็นการแกะสลักรูปสัตว์ต่างๆของท้องทะเลค่ะ ก็เดี๋ยวเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีแบบนี้อีกหลายร้านเลยค่ะ เราจะบอกว่าชาวบ้านที่นี่น่ารักมากๆนะคะ เขาไม่มีการแบบบังคับซื้อหรือตะโกนเรียกเราเลยนะ คือสามารถเดินเข้าไปดูไปจับนะ แล้วก็ลองสวมได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เจ้าเหมียวอย่างที่โอบอกว่านอนสบายทุกตัวนะ ก็ถ้าอยากจะแนะนำจริงๆให้เพื่อนๆนะคะ มาช่วงเช้านะ ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปแบบไม่ติดคนเลย เพราะเดี๋ยวหลังจากที่โอไปกำลังจะออกจากเกาะ คือคนขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เดินกันเต็มเกาะเลย อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบบ้านของชาวมอร์แกนนะ อันนี้น้ำฟ้าก็กำลังชั่งใจเลือก เพราะมันสวยทุกเส้นจริงๆค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็น น้องๆกำลังกระโดดน้ำ จะบอกว่าชาวมอแกนเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าชาวเลเนาะ ซึ่งเขาใช้ชีวิตอยู่บนเรือนะคะ เดี๋ยวถ้าช่วงปิดเกาะแล้วน้ำมันขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะย้ายลงไปอยู่ที่เรือกัน แล้วเดี๋ยวพอเปิดเกาะน้ำลดลงไป เขาก็มาอาศัยอยู่บนบกแบบนี้ค่ะ แล้วจะบอกว่าพี่ๆที่นี่ชาวบ้านน่ารักทุกคนค่ะ เดินไปที่ไหนทุกคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ อธิบายให้ข้อมูลเราดีมากๆ แต่พี่ผู้หญิงอาจจะมีความเขินเล็กน้อยนะคะ ก็ถ้าใครไปก็ลองชวนคุย อย่างเจ้าตัวเล็กนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ คนโตยังเลือกไม่ได้แต่คนเล็กได้แล้วนะคะ เป็นเจ้าเต่านะคะ เป็นงานแกะสลักของชาวมอแกนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ โอกำลังมุ่งหน้าไปที่จุดดำน้ำของโอนะคะ จุดดำน้ำที่โอเลือกไว้นั่นก็คือปะการังน้ำตื้นขนาดใหญ่ค่ะ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของ หมู่เกาะสุรินทร์เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นแหล่งปะการังที่ยังสมบูรณ์แล้วก็อุดมไปด้วยสัตว์น้ำนะ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลยเกาะตรงนี้ไป จะบอกว่าใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะให้เราใส่ชูชีพค่ะ แล้วก็เกาะโฟมลอยตัวไปกับเขานะ เขาจะเป็นคนนำทางเราเองค่ะ สวยสมคำล่ำลือไหมคะ จะบอกว่าเพื่อนๆถ้ามาช่วงที่น้ำลดลงอ่ะ ห้ามจับปะการังเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะการที่เราไปสัมผัสเขาเนี่ยจะทำให้เขาหยุดการเจริญเติบโต แล้วก็ตายไปที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเที่ยวแบบนี้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ เพราะถือว่าเป็นจุดชมปะการังน้ำตื้นที่ขนาดใหญ่จริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เขาจะสาธิตให้ดูนะคะว่าถ้าใครที่ว่ายน้ำเป็นเนี่ยเขาก็จะสามารถดำลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ดูในกล้องเหมือนจะตื้นนะคะเพื่อนๆ แต่จริงๆคือลึกมากๆเลย ตอนที่โอลงไปครั้งแรกอะค่ะ ก็ตกใจเล็กน้อยเนาะ เพราะมีขนาดใหญ่แล้วก็ดูแบบสูงมากๆเลยอะค่ะ สัตว์น้ำที่นี่นะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ถือว่าจะเป็นแหล่งอนุบาลเลยก็ว่าได้นะ เพราะมีทุกสายพันธุ์เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจับโฟมนะ ก็บอกเลยค่ะว่าลอยตัวธรรมดาเฉยๆเลยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องตีขาด้วยนะคะ ดำไปเรื่อยๆ ก็คือพี่เขาจะพาไปตรงจุดชมวิวนะคะ แต่ละจุด แล้วก็ถ้าเราอยากจะอยู่ตรงไหนนานๆ ก็บอกพี่เขาได้ค่ะ เอาจริงๆการดำน้ำครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้โอนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนาะ ก็คือเรื่องนีโม่ ที่เราเห็นว่าเจ้านีโม่กับพ่อเขาเนี่ยจะคอยหลบอยู่ในปะการังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่เกินจริงเลยค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนมากๆ แล้วก็การเป็นอยู่ของปลาที่นี่นะคะ เขาก็จะว่ายตามกระแสทวนกระแสบ้าง ก็ถือว่าเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ จะบอกว่าถ้าเราเข้าไปลึกๆนะคะ ดำลงไปลึกๆก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะ อันนี้โอก็ให้พี่เขาดำลงไปให้นะคะ ถือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับหนึ่งแล้วเนาะ การเก็บภาพถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสโออยากจะแนะนำให้ลองมาดำน้ำที่นี่ดูนะคะ ก็ลองเลือกวันกันมาดีๆ เลือกวันที่น้ำนิ่งๆอะค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าว่ายง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งแล้วก็เสียดายมากที่โอจองมาแค่2วันเท่านั้นค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ จะพาเพื่อนๆกลับมาเก็บตกอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่าวช่องขาดค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปเดินได้ แต่ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงรอบเกาะนะคะ แต่วันนี้โอเสียดายมากก็คือเราต้องเตรียมขึ้นเรือตอนบ่าย3โมงนั่นเองค่ะ ก็ระหว่างรอเนาะก็ปล่อยให้น้องเล่นน้ำกันสักพักนึง แล้วเราก็ไปนั่งรอขึ้นเรือนะคะ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปโอนะตลอดคลิปเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะโออยากจะนำเสนอ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ หมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มายากมากๆ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวแบบโอกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และก็การ Subscribe ทุกคนถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีของโอมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ